ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวโพธิ์ไซ บ่าวมี ดีสยาม ขี้งัวดีๆ พี่น้องผม ขี้งัวดีๆ เอ้า บ่าวโพธิ์ไซมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ ปูนแจ่ว ว้าว อุ้ย ซี้นขาหน้าพี่น้อง เบิ่งก็ออกว่าซี้นขาหน้า ปูนเลี้ยงอย่างดีเลยว่ะ มาซอยจุ๊กับบ่าวโพธิ์ไซ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องขอมาเฮาจัดให้เด้อครับเด้อ พี่น้องขอมาเฮาจัดให้ อยู่เทิงนา พู้นผักเขาเจ้าห้อยไว้ <laughs> เทิงนาผู้ใดเฮาบ่ฮู้เนาะโพธิ์ไซ เทิงนาผู้ใดบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่านั่นตง แล้วก็เฮาสิไปลักยามตงเขาเจ้า บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาพี่น้อง ตี 5 พี่น้องผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหลือแท้ล่ะพี่น้องพุ้น เบิ่งเอา กินจุกับบ่าวโพธิ์ไซ โอ้ มื้อนี้จัดแจงอย่างดีบ่
โอ้ย ก็สิแบบดีเนาะ
บ่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่บีก่อนเฮา สิว่าบ่ซอย มาถ่ากินอย่างเดียว เบิดขวดเลยพี่น้องผม โอ้ย เบิ่งสี เบิด บ่ต้องห่วงกับบ่าวมี เบิดบ่ต้องห่วง ใส่ผักลงไป เอาซี้นขึ้นมา โคตรงามเลยซี้นบ่าวมีบอกเลย ตอนงามคักว่า คันสิไปลาบ เสียดายซี้นบ่าวโพธิ์ไซว่า ต้องจุว่าซั่น จัดไป บ่เอามือเจ้าของลงน้ำเด้อ
ไม่ บ่ให้ดอก
บ่เอามือเจ้าของลงน้ำ
บ่ให้ บ่ให้
บ่เป็นศาสตร์เด้
สิใช้งานไปหน้าอยู่
ขี้งัวเขย่าแล้ว ไผสิเอิ้นขี้กะขี้เพี้ยขี้งัวนั่นแหละครับ อันเดียวกันนะพี่น้องเด้อ ถนัดจังใดก็เอิ้นจังซั่น
อยู่ไฮ่นาล่ะ ไปเอาไฮ่นามา
ของแท้พร้อมตัวนี้ ฮีดมาจากไสนี่ เบิ่ง เบิ่งความเข้มข้นพี่น้อง เบิ่งความเข้มข้นของมัน ใส่หลายกว่านี้บ่น่าจะได้ บ่าวมีว่า ปรุงมาอย่างดีเลยบ่าวโพธิ์ไซ ข่อยบ่ธรรมดาเด้ ว้าย ข่อยเข้าใจงัวเด้ว่าเฮาต้องกินจังใดมันจังสิแซ่บ
ของแท้อันวะ
ของแท้แล้วนะ
ของแท้และแน่นอน
จัดไป เบ้ย เท็กเจอร์ของซี้น พี่น้องเบิ่งเอา
มา มาเอา
โอ้ย มาปะ
จุ จุ จุ
เบิ่งน้ำซื่อๆ บ่ สิมาใส่เบ็ดกลางเว็นนี่แล้ว ตั้งท่ามาจุเอาห่วย นี่ละปลาไก่พี่น้อง นี่ละปลาไก่ตัวแท้ของแท้ เจอกันในป่าเห็ดไปอีกแนวหนึ่ง เดี๋ยวโดนเจ้านี่ ลงน้ำก่อนบ่ไปว่าซั่น
ปลาเข้าไปอีกแบบหนึ่ง
ปลาเข้าไปอีกแบบหนึ่ง
คนหากินหมานในตำบลไผ่นะ
ครับผม
สุดยอดเลยนะ
เอาซอยซอย
เดี๋ยวหากิน
ซอยนี่ยังซอยทีหลังก็ได้มั้ง บ่เบิดจังซอยต่อ นี่ถุง
ซ้ำนี่นะ
เบ้ย สุดจัดพี่น้องผม สุดจัด ปลัดบอก
หยิบเลย อะไรอะไรก็อร่อย
จอดห่วย ซอยพี่น้องผม
สาวส่ำน้อยก็มีดิ
ว่าสิไปไอ้นั่น
ฮะ
ได้รับเกียรติจากป๋าไก่เนาะพี่น้องเนาะ อดีต สอบต. บ้านเฮา เซียนเห็ด เซียนปลา เซียนปลาไหล แม่นเบิด จัดไป เอา กินนำกันตัว บ่กินนำกันมันมาสิแซ่บ พู้นน่ะ ความเขียวของขี้งัว มันจั่งได้อารมณ์แล้วไปเบิ่นขี้เพี้ยว่ามีบ่เบิ่นขี้เพี้ยดิป่ะ
เออ
มันต้องขี้งัว
เออ แม่น บ้านเฮาก็ว่าเพี้ยละ
ครับ
เออ เพี้ย เพี้ย
เอาป๋าลองคำแรกให้ลอง
ครับ
เอาลงไป กับปลาไก่ แซ่บบ่แซ่บบอกเด้อแจ่ว อย่าไปอื้อหือกว่าบ่ได้เข้าปากแล้วอื้อหือแล้วพี่น้องผม
มันได้ความขมก่อนนี่แหละ ได้ความขม
เอาขออนุญาตบาดคำ
บาดนั้นก็จั่งค่อยๆ ยำ
เดี๋ยวบ่าวมีสิมอมเหล้าปลาไก่
เน้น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 
เรื่อย
ๆ เบิ่งปลาไก่เมาแล้วสิเป็นแนวใด เจอกันอยู่ช่องนี้แน่นอนพี่น้องผม อย่าพลาดกดติดตามไว้ฝากเป็น FC แล้วเนี่ย จักเราสิเป็นลมสลบอยู่ป่าเห็ดมื้อใดบ่าวมีบ่ฮู้ กับมื้อใดอดได้ก็บ่เป็นหยัง มื้อใดอดบ่ได้ เจอบ่าวมีแท้พี่น้อง คลิปนี้เป็นหลักฐานบ่
โอ้โห ฮ้อนท้อง
อ่ะ
ที่เขาป้าเห็นเอาดีนี่มาเบิ่งนี่
ไว้จังเข้าไป เข้าไปพร้อมกัน ข้อยอยากหาไปปนอยู่แม่
จะไปเย็นนี่แหละ
สิหาให้คุณแม่มาลีไปปน อดเอา
โอ้ย ถ้าปนกันเฮาแถวๆ นี่ก็พอเด้อ
ปานวัดตีเอาน้ำดากมาได้เนาะ ก็ได้ โอ้
ว่า
ใส่คำใหญ่ๆ ซ่า
ว่าถ้าเข้าไปอันว่า
ซ่าๆ ซ่าๆ
ถ้าไม่กิน
เอา
ว่าถ้าเข้าไป
ขอเอาเข้าไป
ยันได้เอาไปขาย
ย่านเอาไปขาย แบ่งเอานำปลาก็ได้ สักจักสี่ห้าดอกพอได้ปน
เดี๋ยวเข้าไปมันแกงได้นะเย็น
โอ้ย บ่ผู้ใดไปญาติดอก กินซะก่อนนะ
โอ้ย บ่ญาติจังได๋
บ่าวมีบ่มีข้าวเว้ย นี่ข้าวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วนี่บักพริกเว้ย
ขอบคุณคุณแม่แต๋หลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับข้าวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ โอ้ย บ่แซ่บกับป่วยเท่านั้นแม่นบ่ป้า ศีล
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ปรึกษาหมอหันมา
บาดเบิ่งความตุ้ยของแจ่วบ่าวมี ไปลอกสูตรมาจากบ่าวเฒ่าเด้อครับเด้อ สูตรแจ่วนี่ ไปลอกสูตรมาจากบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่ามักแจ่วแนวนี้ บ่าวมีก็เลยมาลองเฮ็ด เออ แต่กี้กินแจ่ว เฮากินแจ่วใสๆ เนาะ
เออ
มันบ่ข้นจังซี่
เข้าท่าเด้ บ่ดี
บาดนี้มากินสูตรบ่าวเฒ่า เอ้ย เข้าท่าว่ะพี่น้อง
ครับ คำใหญ่
ๆ แม่นครับ
คำใหญ่ๆ
มาพี่น้องผม หนึ่ง สอง สาม ไป
เออ เรียบร้อย
คน ขาหน้าปาก บ่แซ่บป่วย
ขอให้ประเทศชาติจงเจริญนั่นแหละ เออ ก็ได้ จุขมๆ แล้วก็แกงแจ่วดีๆ ก็ห้วย ห้วยประเทศชาติจงเจริญแล้ว นี่สันตัวเนาะ วันนี้จะยินดูเลยเด้อ
บ่เกี่ยวดอก
น้อยๆ น้อยๆ แต่บ่อยครั้งก็บ่เป็นหยัง
เห็นเห็ดดอกเดียวเป็น 10 ดอกเลย
เออ หมกหลาย
น้อยๆ แต่บ่อยครั้งนี่ ก็ไปได้ดนอยู่เด้ แล้วก็เราบักบึกบึกบึกข้าวเดียวเนี่ย มันจะ
ดูลงไป
มันจะไปจานท่านไหนจังได๋ มันวัยรุ่นเนาะ
แม่น
แต่วัยรุ่นยัง เว้ย เมา
แต่วัยรุ่นยังบ่ปานผู้เฒ่าเด้
ว่าแล้ว มันประสบการณ์น้อยตัว วัยรุ่นมันประสบการณ์น้อย การกินน่ะ กินน้อยเดียวมันก็เมาก็อยากเป็นนั่นนั่นนี่ อยากหาเรื่องหาราวไปนั่น เขาเอิ้นประสบการณ์น้อย
เดี๋ยวก็ได้มีดไป แทนที่จะไปซอยปลาฟักซี้นก็ไปแทงกัน
เออ ไปฆ่ากันแทงกัน มันบ่แม่นน่ะนะ
พวกขี้กาก
เออ โอ้ย พวกขี้กะหลึนนี่บ่ภาษาเดียน
พวกขี้กากพี่น้อง
ว่าไงว่ากินบ่เป็น
เอ้ย กูไปมาฮอดประเทศไทยแล้ว กูบ่เห็นผู้ใดฆ่ากูจักเทื่อเว้ย มีแต่หมู่
มีแต่อันเจ้าฆ่าเขา
โอ้ย โอ้ย คันบอกว่าจะสร้างกูก็ได้กัน กูอยากฆ่ามันแหละ แต่ว่าเฮาก็บ่ฆ่าคือกัน ห่วย เฮาว่า คันบอกฟังก็บ่ฆ่า บ่ตี
คันบอกฟังไปอีก
คันบอกฟังก็อีกแนวหนึ่ง เอ้า มึงอย่าลำ มึงอย่าออบใส่นะ มึงอย่าลำเส้นนะ มึงออบใส่มึงเจ็บที่ โอ้ย อยู่พุ่นก็หมู่กูมีตั้งแต่สัปเหร่อฮอดมือปืน
ว้าย ว่าไปแต่ย่านหลายปะ อีหลีบ่นี่
ไม่หลี เรื่องจริงดิ
ของแท้
ไปอยู่พุ่นเห็น
กูเอามีดเสี่ยงก่อน กูเอามีดเสี่ยงก่อนพี่น้อง
สัปเหร่อนี่ก็หมู่
สัปเหร่อก็หมู่
ฮอดมือปืนก็
ฮอดมือปืนก็หมู่ มือปืนอยู่ไส
มือปืนแถวเพชรบุรีแถวนั้น ไม่ได้มือปืนได้กี่อยู่พุ่น ห้วย ไม่ได้สั่งที่นี่คนเพชรบุรี
เขาหาหนูจริงคือบ่ามีบ่
เออ เว้ย มันบ่หาจักหาแนวนั้นดอกอันบ่หานี่
หาฆ่าเจ้าของกับคน
เออ ฆ่าของกับฆ่าคน
เฮ้ย หาหนูหาเห็ดบ่เก่งคือปลาคือบ่าวมี มันสิสู้
ว่าได้ดอก
มันสู้เฮาบ่ได้
มันสู้เฮาบ่ได้ เฮามาอยู่พุ่นเฮา
อยู่ลงไป
เฮาก็
หาคนให้
ซอยสอนเขาเบิดทุกอันทุกแนวเดี๋ยวพวกคนใส่ก็ได้ หน่อไม้นางดินคนใต้กินบ่เป็น เขาบ่จักหน่อไม้นางดิน
หน่อไม้นางดินแนวใด
หน่อไม้เกิดอยู่ในดินนะ
เกิดในดิน
บ่ทันพ้นดินน่ะ
เออ หน่อไม้นางดิน
เออ นางดิน
เออ อันลงไป
นั่งหื้นหนัก
ดิน นางดิน นั่งอยู่ในดินนะ อยู่ใน เนี่ย บักนี่บ่จักอีก
สิไปจักจังใด
บ่ใส่ดอก
บ่แซ่เลียดบ่
บ่ บ่ บ่
บ่แซ่บ่ เอาสิ พอแล้วบ่ปะ
เมืองพ่อก็มี มีแต่เมือง
แม่น มีแต่เมืองพ้นนี่ปะ เขาไปพร้อมกันเด้อ ห้ามไปก่อน
ว่าจะไปก็ดีละ
บ่ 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 ห้ามไปก่อน
เขาวางสิตัว เมืองพอบ่มีว่าซั่น
มีแต่เมืองพ้นเลยชีวิต
มีแต่เมืองพ้นกับเมืองเลย
<laughs>
เฮ้ย
เอา ซอย ซอยต่อ ซอยต่อ ป๋ากินให้อิ่ม กินนำกันซะก่อน
อิ่มๆ กันเอา
เออ บวชด้วยสาย
บวชทางใด
มาบวช มาบิดทางนี้เด้อ
บวชเด้
บวชดิ
กุมดิเจ้ กุมดิเจ้า บ่ทันเดิกปานใด <laughs> มา มา มาซอยจุเจ้
มา มาจุนำกัน
ซอยจุ ซอยจุ ห่วย ป๋า
ไปแล้วดิบัด
เออ ไป ไป ไป
เออ บ่เข้าป่าบ่ได้
เออ เดี๋ยวว่ากันใหม่ ไม่ใช่วุฒินะครับ
เออ บรรยากาศมันโคตรได้อยู่แล้วพี่น้อง กินอยู่ข้างหน้า คลิปนี้ฝากไปถึงนายอันเด้อครับเด้อ คันเบิ่งคลิปนี้อยู่ คือบุญวาสนาช่องบ่าวมีดี ช่องบ่าวมี พอสิมีวาสนาให้บ่าวอันได้กายตาเห็น เชิญชวนมากินนำกันนะครับเด้อ บ่าวมีเลี้ยงทุกอย่าง ค่าน้ำมันออกให้ ติดต่อบ่าวมีเข้ามาเด้อครับเด้อ นายอันคนกาฬสินธุ์น่ะ บ่าวมีเป็นเอฟซีเจ้ามาหลายปีแล้ว เข้าใจเด้อครับเด้อ ฝากไปถึงนายอันแน่ สมาชิกท่านใดสิฮู้นายอันก็ได้ มากินจุนำกัน บ่าวมีเลี้ยงเองพี่น้องผม นายอันคนกาฬสินธุ์บ่เหรอ คนกาฬสินธุ์ ธาตุแร่อีหยังจักอย่างพี่น้อง คันฮู้ก็ติดต่อลาวให้แน่พี่น้องผม ไปเฮ็ดงานได้บ่เนาะ
บ่ ช่วงนี้บ่มีงานจ้ะ
บ่
เพราะว่างานปูนบ่มี แต่โครงหลังคา แล้วโครงหลังคาก็บ่เอา
จวดพี่น้อง
ถ้างานโรงแรมกับอันงานอันรีสอร์ทมักครับ ได้เสมอ
โอ้ย เดี๋ยวที่หาตอน เป็นตาย้านแต่ว่ากินซี้นหมอนี่แหม ผู้น้อยๆ จ่อยๆ ดิ ผู้น้อยๆ จ่อยๆ จะกินซี้นโคตรดีเลยเจ้า
นี่แหละบ่อ้วนเลยเกลือ
จิ้วๆ หลายเด้อ พามาใส่ทางนี้นะ เฮ็ดตรงน่ะ เห็นบ่น้ำไหลนั่น นั่นน้ำไหลนั่น เฮ็ดตรงแจนั่น แม่นแล้วก็เหี่ยขี้กระเดียมมาใส่แถวนี่ เขาหว่านปลาดุกปลาไหลนี่ เอเล่อยู่นั่นแล้วนี่ แล้วก็นาครูคำสินนี่
บ้านแถวนี้ปลาดุกมันไหลแล้วนี่ ว่าตาขามาหาไหนมา
นะ
ตา
ทางนี้เป็นปลา โซนปลาค่อบาดนี่ ใต้หุ้มทำตาน่ะ
คู่ล่ะ ตาคู่ล่ะ มันก็ขึ้นมาแบบว่า น้ำห้วยน้ำหนองขึ้นมานะ มันแบบว่ามันก็มา อันนี้นี่ล่ะ มักขึ้นมาวางไข่เนาะ เขาไปยังเห็นมาจั่งใดล่ะ เขาบ่ได้เห็นน้ำมันนะ
ดีบ่มันนี่ ชีวิตมันกะบ่มีหยังหลายแล้ว ให้ชีวิตเฮาโสดอะ กินขี้ปี้นอน
เท่านั้นแหละ
ได้จุซี้น ยามมื้อเช้า เนื้องามๆ จังซี่
ตื่นขึ้นมามันจะขาเท่านั้นแหละ
ได้เนื้องามแนวนี้ มานั่งกินจุแนวนี้ กับบักสองสาว น้องสาวอุบล สุดยอดกว่านี้มีอีกบ่ ให้ป๋าเมียยังยอมเลย บ่าวโพไซ แม่นอยู่บ่ ให้ป๋าเมียยังยอมเลย อุ้ย ตอนนี้นะ พลาดบ่ได้พี่น้อง เอ้ย แจ่วข้น
ๆ บ่ คันบ่เบิดแล้วมันยังไปแตะ
ข้างกับบักแตง เรากินบ่ เรากินอยู่บ่
เอ้ย
มันก็ไปร้านกลางเนี่ย
มันใส่ถูกแล้ว เคยเห็นลาบเลือดไปแล้วกันเลย
อันนี้ลาบเลือดกับช่วงตัวนี้ ช่วงนี้ใส่เลือด
แม่น
แต่ว่ามันแดงๆ ตอนนี้พวกอื่นก็จะบ่ซอยใหม่ ตอนนี้พวกมันเป็นลาบเนี่ย
เออ ก็แม่นอยู่ ก็แม่นว่า ซอยใหม่ให้มันเป็นแบบว่า เพิ่นยำได้ครับ เพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ
ถ้าข้อยว่าบ่ยังดอก ข้อยเห็นเจ้ากินแล้วเจ้าม่วนนะ บ่เป็นตายัง
บ่ ยัง
ซอยจุจากตี 5 จนสอดแจ้งพี่น้องผม อ่ะ อีกเป๊กหนึ่ง แล้วเอามันเบิดพอดีนั่นล่ะ แซ่บบ่ เอาถามดี
ๆ แซ่บ คันบ่แซ่บแบบนี้ แซ่บแบบนี้ แต่ว่าคันลาบนี่กินบ่ได้หลายปานนี้เด้ แต่ว่าคันแม่นว่าจุจั่งซี้ เออ เรื่อยๆ นะ แม่น สไตล์ผมมันเป็นจั่งซี้
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าสิว่าเอาดอก แบบว่า <coughs> ถ้าแบบว่าไอ้ซอยจุ๊นั่นบ่ มีหลาย เบิดหลาย
อ๋อ จั่งซั่น เบิ่งซอยจั่งซี้ มันสิไปลาบได้จั่งใด
อ๋อ ก็ว่าอยู่
เอา เดี๋ยว เอาตอนนี้เบิ่งดูซอยจั่งใด มันบ่ได้ซอยดอกนี่คิดว่า เอา ม้วนลงไป เอ้ย ซี้นบ่ได้ซอยก็กินบัดนี้ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด แซ่บ
ได้แล้ว
ย่อง
รับรองว่าบ่ได้ถิ่มจักอย่าง
รับรองว่าบ่ได้ถิ่มจักอย่าง บ่าวโพไซผู้ชื่นชอบ
โอ้ย โอ้ย สาวทางไหนบอก
ผู้แถวยังไง ผู้แถวยังไง แบบยังดึงกรุบกรับกรุบกรับพี่น้องผม แจ๋ว <laughs> ปานนั้นเดี๋ยวไปผู้นั้นผู้นี้กิน เจ้าของกินจังสิเครื่องเรา ว้าว ข้อยภูมิใจกินหลายๆ เอากินเลย บ่ได้ว่า กินไปบาย มีสาวน้อยอุบลอีก
สาวอุบลคนโก้ตัวนี้
สาวอุบลคนโก้
ป้าเลย
ดึงลงไป
แต่มีตัวนี้บ่ กินได้ กินได้หลาย
เอาม้วนหลายๆ โลด เข้าไปสองสามตอนก็ม้วนไป บ่เอาไปให้ผู้ใดหรอกล่ะ กันซ้ำนี่จะมันจะไปให้คนอยู่บ่เห็นน้อยก็หรอ
เอ้า จังหล่ะ ที่เห็นมาเบิดเนาะ
เอา บ่เบิดจะเอาห่อเมียตัวที่ไปให้คน ไอ้เนี่ยซ้ำนี่ไปให้จังได๋
เอา
เอา เออ ม้วนเข้า ม้วนเข้า บ่าวมีบ่ตัดบ่ต่อเด้นี่ ปล่อยยาวเลย ปล่อยเรียลไทม์เลย แต่ม้วนเข้าไป นี่แหละครับ ช่องบ่าวมี สไตล์บ่าวมีต้องแนวนี้ จุ โอ้ แจ่วสูตรนี่ดีเว้ย บ่าวมีบอกเลย
ใช่อยู่
โคตรเด็ดเลย
สุดยอดเลย
เขามีแต่คนย่อง มีแต่คนย่องบ่าวมีว่าข่อยเฮ็ดแจ่วนี่โคตรเด็ด
สุดยอด สุดยอดอีหลี แจ่วน่ะ เดี๋ยวหาบ่แต่บ่เนาะติ
หมอนี่จะกินกิโลหนึ่งเบิดแท้พี่น้อง เฮ้ย บ่เคยหวงกินนะบ่าวมี ผู้ใดกินหลายๆ โอเค บ่าวมีโคตรดีใจนำอะ แต่ว่ากิโลหนึ่งน่าจะเบิด เป็นกูแกง เป็นกูแกงโก้อีสานพาแดกเลย บ่าวมีคิดว่า เอาเจ้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่านะพี่น้องเนาะ จากทีมงานอีสานบ้านข่อยเองครับ กับบ่าวโพไซครับ พ่อใหญ่ไก่ แล้วกะบ่าวมี เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เอา ม่วนกันไปให้มุ้ได้พี่น้องได้เบิ่งกัน ซ่าๆ ใหญ่ๆ โคตรเด็ดพี่น้องผม